ยอดในธนาคารเหลือ 5,000 แล้วมันถึงเกณฑ์นำส่งแบบนี้ค่ะ เขายังจะตรวจสอบเราไหมคะ ก็อยากจะบอกว่าณวันนี้ค่ะ ไม่ว่ายอดเงินในธนาคารนะคะ มันจะคงเหลือเท่าไหร่บรรทัดสุดท้าย จะเหลือ 5,000 จะเหลือ 50,000 จะเหลือ 500,000 แต่ถ้าธุรกรรมทางการเงินตั้งแต่ 1 มกราถึง 31 ธันวา สมมติว่าเงินที่เข้าไปในธนาคาร A ยอดรวมละได้มาที่ 650 ครั้งนะคะ และจำนวนเงินนะคะรวมอยู่ที่ 5 ล้านบาท แต่ถึงเวลาค่ะ มันถึงเกณฑ์อยู่แล้วถูกไหมแต่เวลาสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายของเราอะเหลือเพียงแค่ 5,000 บาทแบบนี้ค่ะ แบงก์เองค่ะก็ยังมีหน้าที่อะค่ะที่จะต้องนำส่งกรมสรรพากรภายในมีนาของปีถัดไป และข้อมูลตรงนี้ก็จะเก็บเอาไว้ 10 ปี คือมันจะโชว์แค่ตัว 5 ล้านที่เรารับ แต่มันไม่ได้บอกว่าบรรทัดสุดท้ายของเราอะเหลือแค่ 5,000 นะคะ วันนี้อาจารย์นวลเขาให้นะคะ ยอดเหลือไม่สนใจ แต่ถ้าจำนวนครั้งถึงเกณฑ์ 3,000 ครั้งหรือ 400 ครั้งและ 2 ล้านบาทขึ้นไป ก็ถูกนำส่งนะคะ